อาจารย์เอริน นารุโตะ ฉันต้องขอขอบคุณนายช่วยชีวิตอูดองเกนของฉันไว้แต่ ฉันจะไม่ให้ความร่วมมือไม่ได้อยู่กับกองทัพกบฏและไม่ได้อยู่กับนาย เดอะฟอร์สเมทัลสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้น อูดองเกน จะต้องไม่ใช้ในการทำสงคราม นารูโตะ อาจารย์เอริน ฉันต้องการที่จะต่อสู้ร่วมกับนารูโตะ อะไรนะอูดองเกน มีอะไรอยู่ในตัวเธอ ฉัน ฉันไม่ได้ถูกใช้นี่คือความคิดของฉันเองเราไม่สามารถปล่อยให้คนอย่างไอ้ด็อกเตอร์ไซเคและ Rebellion Army รอดจากสิ่งนี้ได้ ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องเอาพลังนี้ที่คุณให้ฉันไปใช้ให้เป็นประโยชน์ ฉันอยากจะลองช่วยเหลือเพื่อนใหม่ของฉัน อูดองเกน ได้โปรดอาจารย์เอริน คำตัดสินคืออะไรเอริน ดี บางทีอูดองเกนพูดถูกต้องหลังจากทั้งหมดด็อกเตอร์ไซเคมีจิตใจที่ยอดเยี่ยมกองทัพกบฏทำลายเขาเราไม่สามารถปล่อยให้สิ่งนั้นดำเนินต่อไปได้ ขอบคุณเอรินดูเหมือนเราจะมีเพื่อนใหม่แล้ว เอ เพื่อนใหม่ ไม่ได้หมายถึงพวกพ้อง มาริสะเธอจะสู้ไปด้วยกันมาริสะ แต่โจรอย่างฉัน อดีตของเธอไม่สำคัญ ฉันรู้ว่าเธอมีจิตใจดี จึงปล่อยให้เธอลักพาตัวไป อ่าอึก ยินดีต้อนรับเข้าทีมนะมาริสะ